สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกับ I am in USA อีกครั้งนะคะ คลิปนี้ vocabulary ชุดที่ 3 แล้วนะคะ เป็นคำศัพท์ที่รวบรวมจากแบบฟอร์มของ N400 ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆคนไทยในอเมริกานะคะ ที่กำลังเตรียมตัวจะสอบอเมริกันซิติเซ่นยังไงก็ขอให้ทุกคนสอบผ่านและโชคดีในการสอบนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ
Records have been expunged.
คือข้อมูลเก่าหรือว่าประวัติเก่าที่ถูกลบทิ้งไปแล้ว
Charges are erased.
หมายความว่าได้ถูกลบทิ้งไปแล้ว เหมือนกันนะคะ
Disclose the information. To provide the information.
Disclose คือเปิดเผยข้อมูล To provide the information ก็คือเพื่อให้ข้อมูล
Offense. Minor crime.
Offense คือการกระทำผิด Minor crime ก็คือพวกคดีเล็กๆนะคะ
Arrested. Handcuffed by the police.
Arrest ก็คือถูกจับนะคะ Handcuffed by the police ก็คือถูกตำรวจจับโดยใส่กุญแจมือ
Detained. Held in custody by police.
Detain คือถูกควบคุมตัวหรือถูกคุมตัว Custody ก็คือถูกคุมขัง ความหมายก็คือถูกตำรวจจับคุมขัง
Diversion. A different program such as a rehabilitative program to avoid jail time.
Diversion ก็คือเหมือนเป็นการไปทำอย่างอื่นแทนที่จะติดคุกเหมือนกัน คล้ายๆพวกโปรแกรมเปลี่ยนแปลงความประพฤติ
Sealed, expunged, or otherwise cleared.
Seal ก็คือประวัติที่เคยโดนปิดผนึกไว้นะคะ Expunge ก็คือถูกลบออกไปแล้ว ส่วน otherwise clear ก็คือเรื่องที่จบไปแล้ว
Something taken off your official record but that you must tell about anyway on your N400 form.
ความหมายอันนี้ก็คือบางสิ่งที่ถูกลบออกจากประวัติของคุณไปแล้ว แต่ว่าคุณจะต้องบอกเกี่ยวกับมันลงใน N400
Disclose. Tell.
Disclose ก็คือการเปิดเผย หรือก็คือบอกนั่นเองค่ะ
Commit. Do.
Commit แปลว่าการกระทำนะคะ หรือว่าที่จะกระทำก็คือความหมายเดียวกับ do.
Cited. Ordered to go to a court of law.
Cited ก็คือการออกหมายเรียกหรือว่าถูกกักตัว ซึ่งก็คือเหมือนคำสั่งจากศาล
Convicted, found guilty in a court of law.
Convict ก็คือการถูกตัดสินลงโทษหรือว่าการถูกตัดสินจำคุก ความหมายก็คือเป็นการถูกตัดสินโดยศาล
Alternative sentencing or a rehabilitative program.
ซึ่งแปลว่าเป็นการลงโทษอื่นๆที่ไม่ใช่การจำคุก
Punishment or training or other program decided by law but not in a prison or jail.
Punishment ก็คือการลงโทษ ความหมายอันนี้ก็คือการไปเข้าร่วมกิจกรรมที่พัฒนาตัวให้ดีขึ้น เหมือนเป็นการลงโทษทางกฎหมาย แต่ว่าให้ไปบำเพ็ญประโยชน์แทนโดยที่ไม่ต้องติดคุก
Suspended sentence.
อันนี้ก็คือการระงับนะคะ เป็นการระงับเช่นพวกใบขับขี่อะไรพวกนี้ค่ะ
A court decision that says you are guilty of a crime, but you do not have to go to prison for that crime unless you do something else wrong.
ซึ่งความหมายของ suspended sentence ก็คือศาลตัดสินว่าคุณมีความผิดแต่ยังไม่ต้องจำคุก ถ้าคุณไม่ได้ไปทำความผิดอื่นเพิ่มเติม
Probation.
คือการควบคุมความประพฤติหรือถูกภาคทัณฑ์
A period of time in which you must do nothing wrong, or you will be punished.
ซึ่งหมายความว่าเป็นการลงโทษในระยะเวลาหนึ่งเพื่อไม่ให้ทำผิดซ้ำอีกในช่วงเวลานั้น เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าทัณฑ์บนก็ได้นะคะ
Parole, pardon from a prison sentence.
Parole ก็คือการถูกปล่อยจากคุกโดยที่มีทัณฑ์บนไว้ ความหมายก็คือเหมือนเป็นการประกันตัวชั่วคราว
Habitual drunkard.
ก็คือคนติดเหล้า
Person who drinks too much alcohol on most days, prostitute.
ซึ่งก็คือคนที่กินเหล้ามากเกินไปทุกๆวันกินจนเป็นนิสัย
Prostitute. Person who has sex with another person for money.
Prostitute ก็คือโสเภณี หรือคนที่ขายตัวหรือว่ามีเพศสัมพันธ์กับคนอื่นเพื่อเงิน
Procure. Get.
Procure ก็คือการจัดหาจัดซื้อหรือว่าล่อลวง ซึ่งเราใช้คำว่า get แทนก็คือความหมายเดียวกันนะคะ
Smuggle. Carry across a border in secret.
Smuggle ก็คือการค้าของเถื่อน ความหมายก็คือเหมือนลักลอบขนของข้ามพรมแดน
Gambling. Playing games for money or making bets.
Gambling ก็คือเหมือนพวกติดพนัน นั่นก็คือการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายนะคะ
Dependent.
คือผู้อยู่ในความอุปถัมภ์หรืออุปการะ
Someone who needs you to support them, such as a child or elderly relative or disabled family member.
ก็คือคนที่เราจะต้องคอย support หรืออุปการะ อย่างเช่นเด็กหรือว่าผู้สูงอายุ หรือว่าคนในครอบครัวที่พิการ
Alimony. Payments you must make to a former spouse to support your children.
Alimony ก็คือค่าเลี้ยงดู ซึ่งก็คือเงินค่าใช้จ่ายจากสามีเก่าหรือภรรยาเก่า เพื่อที่จะมา support ลูกของเราที่เกิดจากสามีเก่าหรือภรรยาเก่าเหมือนกันนะคะ
Misrepresentation.
คือการบิดเบียนความจริง
Giving false information or telling lies.
ซึ่งแปลว่า การให้ข้อมูลเท็จหรือว่าโกหก
False, fraudulent, or misleading, not true.
Fraudulent ก็คือการปลอมแปลง Misleading ก็คือการหลอกลวง ทั้งหมดหมายความว่า not true ก็คือไม่เป็นความจริง
Deported, sent out of the country.
Deport ก็คือถูกเนรเทศ ความหมายคือถูกส่งออกนอกประเทศ
Removal, exclusion, rescission, or deportation proceedings.
Remove ก็คือถูกโยกย้าย Exclusion ก็คือการถูกไล่ออก Rescission ก็คือการยกเลิกหรือการเพิกถอน Deportation proceeding คือการถูกเนรเทศโดยกฎหมาย
Legal meetings or decisions to send you out of the country.
ความหมายทั้งหมดก็คือ คุณได้ถูกตัดสินแล้วว่าให้ถูกออกนอกประเทศ
Deploy. Sent to serve as a soldier.
อันนี้คือการประจำการที่ต่างประเทศนะคะ ความหมายก็คือถูกส่งไปเพื่อให้ไปเป็นทหาร
Court-martialed, administratively separated.
แปลว่าศาลทหาร
Are disciplined, or other than honorable discharge.
Discipline ก็คือเหมือนเป็นการลงโทษทางวินัย
Fired from or punished by the U.S. military.
Honorable ก็คือนอกเหนือจากการเกษียณนะคะ Discharge ก็คือถูกปลด ความหมายของคำนี้ก็คือเหมือนการถูกไล่ออกจากกองทัพ
Alien, someone who is not a citizen.
เอเลี่ยนก็คือคนที่ไม่ใช่เป็น citizen
Drafted. Ordered to serve in the military.
Drafted ก็คือถูกเกณฑ์ Order to serve in the military ความหมายก็คือเป็นคำสั่งเพื่อให้ไปรับราชการทหาร
Exemption.
คือได้รับการยกเว้น
Excused from doing something, maybe because of health or religious reasons.
คือการยกเว้นบางสิ่งบางอย่าง เพราะว่าด้านสุขภาพหรือว่าเหตุผลเกี่ยวกับศาสนา
Deserted.
แปลว่าการละทิ้งหรือว่าหนีทหาร
Ran away or left without permission.
คือการหนีหรือการทิ้งออกไปโดยไม่ได้รับอนุญาต
Register, put your name on a list.
Register ก็คือลงทะเบียนนะคะ ก็เหมือนกับการใส่ชื่อของคุณเพื่อไปลงทะเบียน สำหรับอันนี้ก็คือตัวอย่างคำถามที่เจ้าหน้าที่อาจจะถามนะคะ
Tell me your understanding of it, renunciation.
คำตอบของ renunciation ก็คือ
Giving up the right to something.
คำถามที่2นะคะ
Please define smuggle for me.
คำตอบของ smuggle ก็คือ
Carry across a border in secret.
ก็จบไปกับคลิปที่ 3 ของ Vocabulary นะคะ ยังมีคลิปที่ 4 เป็นชุดสุดท้าย แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่จากทางช่องได้นะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ